มีการพูดถึงเรื่อง อากาศสะอาดหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งพวกเราทุกคนทราบดีว่าในอีกประมาณเดือนสองเดือนข้างหน้านี้ก็จะเข้าสู่ช่วง High Season นะครับเป็นช่วงที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างมากยืนยันครับรัฐบาลนี้เรามีความตั้งใจจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในทุกๆมิติไม่ว่าเป็นทางด้านเศรษฐกิจสิทธิเสรีภาพในการเลือกหรือแม้กระทั่งสิ่งพื้นฐานอย่างเช่นอากาศบริสุทธิ์ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานที่พวกเราทุกคนพึงจะได้และเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องนำส่งสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนอย่างที่ผมเรียนครับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเรื่องที่รัฐบาลเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งมาผมเองผมก็ลงพื้นที่ที่เชียงใหม่ไป สี่ห้า หนแล้วนะครับหนสุดท้ายก็วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมีหน่วยงานทั้งไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรนะครับกระทรวงที่เกี่ยวข้องหน่วยงานทั้งหลายได้ลงไปพูดคุยถึงเรื่องแผนงานโดยภาพรวมทั้งว่าใครต้องทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับมีเรื่องที่เราต้องทำกันเยอะมากเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการเกษตรที่ต้องไม่มีการเผานะครับแต่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจุดกำเนิดมันคือเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องนะครับการที่เขาปลูกพืชผลมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวหรือเรื่องของข้าวโพดก็ตามทีเนี่ยพอปลูกเสร็จแล้วก็ต้องมีการทำลายพวกเศษทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตอข้าวซังข้าวโพดทั้งหลายเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีการไถกลบค่าใช้จ่ายก็สูง นะครับแต่ว่าไม่ขีดก้านเดียวก็สามารถทำงานได้ซึ่งเราไม่อยากให้ทำอย่างนั้นทางรัฐบาลเราเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ได้มีการให้องค์ความรู้ได้มีการจัดตั้งหน่วยงานที่รับซื้อซังข้าวโพดเข้ามาเพื่อที่จะทำเรื่องของพลังงานทดแทนหรือว่าทำปุ๋ยนะครับเรื่องเหล่านี้เราก็ให้ความสำคัญอย่างสูงนะครับเรื่องของการเผาอ้อยซึ่งในฤดูที่ผ่านมานี้ก็มี น้อยกว่าที่คิดไว้นะครับเพราะว่าทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็ได้มีการกำชับกับเรื่องนี้โดยละเอียดถี่ถ้วนนะครับเรื่องของพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดนะครับก็อยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นของนิติบัญญัติซึ่งเราพร้อมที่จะเสนอเข้าสภาหวังว่าจะเป็นวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ